สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่สิบเอ็ดครับ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับตลาด บ้านยาง อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ครับบรรยากาศโซน กระบือหรือว่าควายครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าเฮานี่ครับ อากาศค่อนข้าง ลมออกมาจักหน่อยแน่ลมแน่นี่ครับเริ่มเริ่มสิหนาวแน่จักหน่อยนี่ครับอากาศเริ่มเย็นลงมาจักหน่อยนึงนี่ครับอากาศเฮา อากาศเย็นจักหน่อยนี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับท่านใดเข้ามาแล้วนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละไลค์ในจักหน่อยนี่ครับเป็นกำลังใจให้นี่ครับ บรรยากาศเฮานี่ครับ เอาเดี๋ยวพาอัปเดตราคา ควายครับนี่ครับควายแม่ลูกควายสาวควายทองนะครับบรรยากาศเฮา มื้อนี้ควายอากาศสิ ควายเลี้ยงอาจสิบ่หลายปานใดครับเด้อโซนทางนั้นจะเป็นควายเนื้อครับคุณครับ โซนที่ท่านไปยืนได้หลายมันเป็นโซนควายเนื้อนะครับเด้อคุณครับ ตัวไกลๆนี่เป็นควายแม่ลูกนะครับเดี๋ยวอัปเดตราคาไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับเบิ้งบะปูหน่อยงามๆครับสามหมื่นหกพันบาทนะครับตาแต้มแก้มจ้ำมาพ่อนี่ครับเดี๋ยวเบิ้งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนะครับ ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำ
แก้มจ้ำอ่องข้ออู้ครับมาเอิกไงใหญ่งามนะครับ ขาแข็งเล็บงามนะครับหน้าตา ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อสามหมื่นหกพันบาทครับบักเทิกตัวนี้ ควายได้จักปีละพ่อนี่ ปีกว่าๆครับลำตัวยืนงามพร้อมขาแข็งใหญ่ นี่ครับสามหมื่นหกพันบาท สูงกับประมาณเมตร เกือบเมตรสามสิบครับนี่ครับบักเทิกตัวนี้ลักษณะดี ควายปีกว่าๆนี่ครับ บักเทิกตัวนี้หมออีกตัวนึงครับต่อรองได้อีกนะพอเนาะ สามสิบหกนี่ต่อรองได้ครับเด้อกกหางจงถ่ายพ่วงหางไข่เสมอดีครับนี่ครับ <laughs> พ่วงหางเป็นผัวเลยมาเป็นไม่กวาดด้วยกันนะครับ อ๋อนี่ครับเพื่อมีผู้มักน้ำนี่ครับสามหมื่นหกพันบาทเป็นราคาห้องไว้ครับต่อรองได้อยู่นี่ครับลำโตเพิ่นนะครับถอยไกลยังน้อยนะครับ ยืนงามดีนะครับขาแข็งดี พอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับพ่อ
อ้าวเบอร์โทรศัพท์นี่จื่อบ่ได้บ่น่ะ
<laughs> โยมเบอร์ได้ครับพ่อ
อยู่สว่างนี่
สว่างวีระวงศ์เฮาจังหวัดอุบลเฮาครับขอบคุณหลายครับพ่อเอานี่ครับเพื่อมีผู้มักน้ำครับนี่ครับแต่ว่าพ่อเพิ่นลืมเบอร์ติดต่อนะครับเด้อครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกครับนี่ครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ แม่สูงหรือยัง ยังไม่ได้วัดนะครับเนาะ ถึงร้อยสี่สิบบ่ นี่ครับหน้าตาแม่ลูกโคมนี่ครับเด้ออันนี้ลูกเพิ่นลูกตัวเถิบครับนี่ ลูกตัวแม่ ลูกแรก นี่ครับ ลูกแรกลูกตัวแม่นี่ครับหน้าตาลูกเพิ่น หน้าตาลูกอันนี้กกหางจังไสแม่เพิ่นเต้านมงามดีครับเบิ่งเต้านม เต้านมงามเครื่องงามนะครับแม่นี่ นี่ครับเอาเช็คเบิ่งเช็คหน่อยเท่าใดเนาะ เห็นบ่ร้อยสี่สิบอยู่หั่นเห็นบ่มองบ่ถึงเว้ย <laughs> ซื้อ
ร้อยสิบถึง
แม่นครับริมเทิง
สูสีประมาณร้อยสามแปด
เกือบเกือบเนาะ ร้อยสามสิบแปดบวกร้อยสามสิบเก้านี่ครับ นี่ครับลำตัววัดเรียบร้อยนะครับร้อยสามสิบแปดบวก เกือบเกือบร้อยสี่พุ่นละครับเอาสูสีอยู่ตัวนี้ไผมาโค้งสร้าง สูงงาม ควายลูกแรกนะครับเปิดราคาไปใช่ครับโคมนี่
แปดหมื่นห้าครับ
แปดสิบห้าครับหน้าตาแม่เพื่อนเป็นควายลูกแรก นะครับหน้าตาแม่เพื่อน แม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ขาแข็งดี
ครับผมมีตำรวจตำนี้ยัง
ลูกตัวเมียนะครับลูกเพื่อน ลูกจักเดือนนะครับนี่
ดูห้องอะไร สามเดือนกว่า
ประมาณสามเดือนกว่านะครับหน้าตาแม่ แม่ลูกลูกตัวแรกนะครับเอาหมออีกแล้ว มันเป็นแน่ในตัวกูเถื่อ <laughs> เขากล้องกูเถื่อ ปวดท้องกูเถื่อเลย ขี้แตกกูเถื่อเลย <laughs> นี่ครับเอาลำตัวหน้าตาเนื้อหนังขาแข็งดีนะครับเอาควายลูกแรกนะครับฝากเบอร์ติดต่ออีกนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์
ครับน้าหอยอมตะการครับ
ครับแปดหมื่น
แปดหมื่นห้า
ห้าพันบาทนะครับต่อรองเอานะครับสูงประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับลูกตัวแม่ครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งผูน้อยอีกตัวหนึ่งครับสามหมื่นเก้าพันบาท สูงประมาณเมตรยี่สิบห้าบอกเกินนี่ครับเด้อนี่ครับ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับหน้าตาลำตัวเพิ่นปักเทิกหน่อยเนี่ยตัวนี้นี่ครับ ควายได้ยักปีแล้วครับนี่ สองปีนี่ครับควายตัวนี้นี่ครับ ไข่ดำดีพ่วงหางกกหางช่วงท้ายนี่ครับ ช่วงท้ายเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับตัวนี้สามหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาห้องไว้นะครับลำตัวอีกด้านหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะตอนนั้น <laughs> นี่ครับหน้าตาเพื่อนนะครับ เชื่องดีครับเนาะนี่ครับตัวนี้นะครับหน้าตาดี นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาต่อรองได้นะครับหน้าตาขาแข็งเนาะประมาณนี้นะครับเนาะตัวนี้ครับฝากเบอร์ที่ต่ออีกนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดสามสี่
ศูนย์เจ็ดสามสี่ยมเบอร์ได้เนาะครับ
โนนคูน
นนคุณซีเกียรติเฮาครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ครับนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ตัวนี้ครับบักเทิกตัวนี้นะครับหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ ลำตัว ลำตัวยาวใหญ่นะครับขาแข็งดีนะครับ หกหมื่นแปดพันบาทนะครับหน้าตาลำตัว มึงลึงเพิ่น เมืองเรื่องเพิ่นนี่ครับลำโตยาวใหญ่หน้าตาเพิ่นควายได้จักปีละพอแบบนี้
ถึงสามปีครับ
ยังบ่ถึงสามปีนี่ครับหน้าตาเพิ่น
ขาดประมาณเดือนเดียว
ขาดประมาณเดือนเศษๆถึงสามปีนี่ครับ หกหมื่นแปดพันบาทนะพ่อเนาะหกสิบแปดนี่ครับ หน้าตาลำโตนี่ครับหน้าตาดี รอเราเอาการด้วยกันเอาเบิ่งไปนำกันนะครับลำโตอีกด้านหนึ่ง รูปรอ <laughs> นี่ครับลำโตอีกด้านหนึ่งครับนี่ครับ นี่กกหางช่วงท้ายเพิ่น นี่ครับ ไข่ดำดีเสมอดีนะครับหน้าตา ใจเย็นเลยเด็กๆทางนี้นี่ครับ ท่านกำลังต่อรองกันอยู่ <laughs> พอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ เบอร์โทรมีป่ะครับ
มีครับ
ฝากไว้นะครับพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหกหนึ่งหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งหนึ่ง
หกแปดเก้า
หกแปดเก้ายุ่มเพื่อได้ครับพ่อ
อยู่อุบลครับเมือง
ครับพ่อเอาอยู่บนเฮานะพ่อเนาะครับขอบคุณครับพ่อ นี่ครับแม่ม่านครับนี่เอานะครับเบิ้งแม่ม่านใหญ่ๆม่านจักเดือนครับแบบนี้ ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับสูงประมาณเมตรสามสิบห้าบวกคือกันนะครับแม่นี่บักใหญ่ๆยาวๆนะครับแม่นี่ นะครับเต้านมกำลังตึงวะ นี่ครับ เต้านมเพิ่นนี่ครับ เต้านมนะครับเปิดราคาไว้ แปดหมื่นแปดหมื่นพอดีนี่ครับม่านเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนครับเนาะ ลูกตัวที่ไหนในท้องครับนี่ ลูกที่สองว่าสองกับสาม <laughs> นับซอยกันเอานี่ครับหน้าตาเพิ่น เอานี่ครับ หน้าตาดี ลูกประมาณตัวที่สองที่สามนี่ครับนับเบิ่งเอานับเบิ่งซอยเนี่ย <laughs> นี่ครับ เนี่ยเบิ่งนี่ครับหน้าตาลำโตเพิ่น อ่องข้อขาแข็ง นี่ครับเปิดราคาไปแปดหมื่นบาทนะครับ อันผสมโตหรือผสมพอได้ไปเนาะ
ผสมพอมันพอพัน
พอพันแต่ว่าอัน เป็นโคมโต
สมโต
อืมบ่แม่นผสมเทียมนะครับเนาะนี่ครับเปิดราคาไว้แปดหมื่นบาท นี่ครับตัวนี้นี่ครับลำโตยาวใหญ่โอ้ย
เอาไปผสมพอพันธุ์ใหญ่หน่อย
ครับนี่ครับลำโตเอา อีกบ่โดนก็ได้กินน่องควาย <laughs> ไปเอาไปเลี้ยงต่อรองได้นะครับเนาะ เป็นราคาห้องไว้ซื่อๆนี่ครับหน้าตาลำโตขาแข็งนี่ครับย่างออกไปจักหน่อยเบิ่งครับมันติดกันโพดว่าสิเบิ่งช่วงท้ายให้จักหน่อยย่างไปเบิ่งอีหละจักหน่อย นี่ครับเอามาทางพี่ก็ได้เดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายให้จักหน่อยครับลำโตอีกด้านหนึงนี่ครับ นี่ครับกำลังสิขาย <laughs> นี่ครับ อ้วนไงครับตัวนี้อันนี้ก็ค้างช่วงท้ายเพิ่น นี่ครับ นี่ครับ นมงามดีพ่วงหางอันนี้ไปจักหน่อยหนึงนี่ครับ เอาลำตัวหน้าตาดี นี่ครับนมงามฝากเบอร์ติดต่อไปอีกนะครับ
เขาใส่ยัดจาก
อ๋อ ชื่อว่าได้ผมจำมาท่านได้ครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเด้อ
เอาอยู่กับห่างประจำละ
ครับ นี่นี่ครับ ครับเดี๋ยวให้เพิ่นกดให้จักหน่อยนี่ครับ แม่นี่ แม่ม่านใหญ่ครับม่านเจ็ดเดือน นี่ครับแปดหมื่นบาทต่อรองได้นี่ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ด สามสาม
สี่เจ็ดสามสาม นายหอยยันนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ เอาไปมากัยังโทรสอบถามต่อรองได้ครับแม่นี่ใหญ่ๆบ้านเจ็ดเดือนแปดหมื่นบาททองไว้นะครับต่อรองได้ครับขอบคุณครับ
แม่หมัน
ครับนี่ครับเบิ้งแม่เดียวนี่ครับเอานี่ครับกับพี่จนามเอาครับเนาะนี่ครับแม่นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นสี่ครับ
ห้าสิบสี่นะครับหน้าตาเพิ่น ครึ่งครั้งดีขนาด <laughs> นิ่งๆไว้อีหลานะครับขาแข็งใหญ่ดีนี่ครับ นี่ครับเป็นแม่เดียวนะครับเด้อนี่ครับห้าสิบสี่ต่อรองได้นะครับเป็นราคาห้องไว้ซื่อๆนะครับหน้าตาเพิ่นนะครับ ครับลำตัวเนื้อหนังดีนะครับ ขาแข็งดีนะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งไปทำกันนะครับ ใจเย็นเด้ออีหลาใจเย็นใจเย็น <laughs> เข้ามาระหว่างกลางมันอันตรายจักหน่อยหนึ่งนี่ครับกกหางเชียงถ่ายเพิ่น นี่ครับ อาจจะเป็นแม่มันครับเด้อพอเพิ่นว่านี่ครับแม่นี่นี่ครับ ห้าสิบสี่เป็นราคาห้องไว้นี่ครับเจ้าของเพิ่นบอกอยู่ของหันนี่ครับลำตัวเพิ่น นะครับ ลำตัวอ้วนใหญ่ดีนะครับ อ้วนดีอยู่สูงกับราวๆเมตรสามสิบบวกครับตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นสี่พันบาท ในความอ้วนความยาวอยู่นี่ครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ น่าจะเป็นแม่มันนะครับตัวนี้นะครับ ลำตัวอีกด้านหนึงนี่ครับ เอานี่ครับเผื่อมีผู้มักนำ มื้อนี้เฒ่าแก่มาบ่หลายบ่ครับมื้อนี้
บ่ครับบ่
<laughs> มาบ่หลายนะครับเนาะนี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไปได้พ่อ
สินค้าก็บ่หลาย
ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ครับ ศูนย์ เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่
สามแปดสามสอง
สามแปดสามสอง ครับพ่อครับเอาใครมาก็ยังโทรมานะครับเนาะหาสิบสี่ต่อรองได้นะครับเอาครับขอบคุณอะไรครับ เอานะครับเบิ้งบักเทิกมาเหมาะอีกตัวหนึ่งนะครับบักเทิก สูงกว่าประมาณเมตร ยี่สิบห้าบวกเกือบสามสิบนะครับหน้าตาลำตัวควายประมาณจักปีครับตัวนี้
ว่าปีปลายครับ
ปีปลายๆนะครับลำตัวหน้าตา
น้อยๆนี่ล่ะ
ขาแข็งดีนะครับ เปิดราคาไว้
เปิดราคาไว้ที่แปดครับ
สี่สิบแปดนะครับเป็นราคาต่อรองได้นะครับสี่หมื่นแปดพันบาทครับตัวนี้
หัวโหนก
หัวหนกหน้าตาเพื่อนนี่ครับ นี่ครับหน้าตาเพื่อนครับเด้อควายปีกว่าๆนะครับหน้าตา โอ้นี่ครับหน้าตาขาแข็งอ่องข้อนี่ครับ สี่หมื่นแปดพันบาทเป็นราคาห้องไว้ต่อรองเอานี่ครับโอ้ลมมาแห้งครับมือนี้
หางสุดยอด
ลมแรง ขาแข็งดี หางก็งามนะครับหน้าตาลำโต
ครับกโมตู้ดินในหาง
ครับหางงามแห้งนะครับตัวนี้ ยางอีกจังหน่อยบ้างครับจังหน่อย ใจเย็นได้ละนะครับเดี๋ยวให้เป็นยางจังหน่อยนะครับ เนี่ยยางมึงจังหน่อยนะครับพ่วงหางยาวดี พ่วงหางยาว
ดีหางห้าม
เบิ่งไข่เบิ่งลึงก็ดีนะครับ ไข่ก็ดีลึงก็ดี นี่ครับ พ่วงหางไว้ไม่กวาดอีกตัวหนึ่งนะครับสั้นหลังเอา มากเพื่อนก็เต็มที่เลยครับตัวนี้นะครับเอา มาหมออีกตัวหนึ่งสี่สิบแปดต่อรองไหนนะครับฝากเบอร์ที่ต่ออีกนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่ง
หอยเวนิสครับตะการ
ครับนี่ครับเอาเมื่อนี้อากาศหนาวเนี่ยนี่ครับใส่หมวกกันน็อกมาเลย <laughs> นี่ครับเอานี่ครับประมาณนี้ครับตัวนี้เอาในหอยเพิ่นครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกเป็นควายเผือกครับนี่ครับ แม่ลูกควายเผือกลูกกับลูกตัวแม่ลูกเพิ่นได้จักเดือนนะครับลูกเพิ่น
ลูกได้สิบเดือนแม่สมหมดสามเดือน
ลูก ครับแม่ผสมอันควายเผือกคือเก่าบ่ครับ
แม่นสมมังกรขาว
สมมังกรขาวผสมมีใบไม่หลอดนะครับเนาะ
มีมี
นี่ครับผสมมังกรขาวไว้นี่ครับ ได้สามเดือนลูกประมาณสิบเดือนนะครับแม่นี่ครับหน้าตาหน้าตาแม่หน้าตาลำโตสูงกับประมาณเมตร สามสิบบวกครับตัวนี้นี่ครับหน้าตาแม่เพิ่น
สามสิบห้าเพื่อมันวัด
นี่ครับอืม
เหรียญเงินกันแล้ว
อืม
ร้อยสามสิบห้า
ครับประมาณสามสิบห้าเนาะครับเนาะนี่ครับเอาเพิ่นเพิ่นวัดเรียบร้อยแล้วเมตรสามสิบห้าเพิ่นว่านี่ครับลำโต หน้าตาขาแข็ง เล็บงามเนาะแต่ละตัวนี่ครับเอาใส่ได้อยู่นี่ครับหน้าตาลำตัวนี่ครับลูกที่ที่ใดในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สองในท้องนะครับ ลำตัวหน้าตาเบิ้งนะครับ หน้าตาแม่เพิ่นเต็มๆนะครับหน้าตาดี อันนี้ก็ค้างช่วงท้ายลูกเครื่องงามดีพ่วงหางนะครับ นี่ครับลูกก็งาม เป็นควายเผือกไซมังกรขาวไว้ในท้อง ลูกประมาณสิบเดือน ลูกประมาณเมตรยี่สิบแม่ลูกเปิดราคาไว้นะครับคมนี่
มันว่าเก้าหมื่นหามันว่า
เก้าสิบห้า
แม่ท้องเลย แม่
แม่ท้องมังกรขาวเนาะ
แม่นสมมังกรเขา
นี่ครับ แม่ผสมมังกรขาวไว้นี่ครับ
หายากเลยจะหน่อยบ่เห็นเลย
นี่ครับ แม่ลูกเก้าหมื่น
อ่า
ห้า <laughs> นี่ครับ ฝุ่นมาพอดีนี่ครับแม่ลูกเก้าหมื่นห้าเฉพาะลูกเพิ่นน้อยเนาะ
กูเพิ่นก็หาหมื่นตี้
หาหมื่น ครับเอาเฉพาะลูกหาหมื่นเป็นราคาห้องไว้ นี่ครับ เดี๋ยวถอยจังหน่อยนี่ครับ ลำโตไปนี่เฉพาะแม่เพิ่นนี่ครับบัดนี้
ฮะ
เฉพาะแม่ล่ะ
เฉพาะแม่กะ
ตากะร้อนตากะขาวเลย
แม่กับสี่สิบห้า
สี่สิบห้าแม่สี่สิบห้าลูกห้าสิบนะครับแต่ถ้าเอารวมกันก็ต่อรองดีหลายอยู่ นะครับต่อรองได้อยู่นะครับ โคกค้างเชียวทายแม่เพิ่นนะครับ นมซีครับเนาะ
สี่อยู่
นะครับนมซีจุกนะครับลำตัวหน้าตาลูกเพิ่น แม่ลูกเก้าหมื่นห้าพันบาทโคมนี่นะครับไพ่มักกะโทรสอบถามต่อรองได้ฝากเบอร์ที่ต่อไปอีกนะครับ
ครับ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองสองสามสี่
สองสองสามสี่
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสองสองสามสี่ครับ
ครับอยู่เพื่อใดเนาะครับนี่
อยู่วลินทร์เท่าเดียวครับ
วาลินเท่าเนาะครับเนาะไพ่มักกะโทรสอบถามต่อรองได้
ครับต่อสามต่อรองต่อรองเวลาพี่น้อง
ครับโอเคครับ ครับขอบคุณครับนี่ครับขอบคุณครับ
โอ้โหว่าเด้ ของเพิ่นคือกัน
อืมนี่ครับเอาเบิ้งแม่สาวหน่อยราคาตัวนี้เท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาท ฟังบ่ผิดนะครับเด้อสามหมื่นบาทต่อรองได้อีก นี่ครับแม่สาวน้อยนะครับ นี่ครับลำโตเพิ่นแม่สาวน้อยนะครับ สามหมื่นบาทสูงประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับ แม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ เหมาะสามหมื่นบาทต่อรองได้นะครับหน้าตาเพิ่น สามหมื่นบาทนะครับ ขาแข็งดีเล็บงามนะครับสามหมื่นบาทตัวนี้นะครับลำโตดี พ่วงหางไว้ไม่กวดครับแน่มึงเอา <laughs> นี่ครับพ่วงหางเพิ่นนะครับลำโตดี
หางามลำตัวดีเนาะ
นี่ครับ ครับหางก็ยาวดี เล็บเล็บงามเอิดเนี่ยสามหมื่นบาทพอเอาไปเลี้ยงอยู่ต่อรองได้อีกอยู่ ครับสำหรับท่านใดมั่งมองหาควายควายหน่อยไปเลี้ยงนะครับมาโดนกันใหญ่ <laughs> นี่ครับกกหางจงถ่ายนะครับ
สีเมืองใหม่ครับ
เหมาะ เหมาะเลย
กล้วยอยู่สีเมืองใหม่ครับ
ควายอยู่สีตรงไหนม้วนนี่แม่นกันไว้ นี่ครับตัวนี้สามหมื่นบาทตัวนี้เท่าไหรครับอีกตัวหนึ่งม้วนนี้
ตัวนี้สิเอาสองหมื่นแปด
อ๋อตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับตัวแม่กัน
ตัวแม่ตัวแม่
สองหมื่นแปดพันบาทครับนี่ครับ ผู้ค้างช่วงท้ายเพื่อนนี่ครับสองหมื่นแปดพันบาทเป็นราคาห้องไว้ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์โทรเดียวกันครับเนาะนะครับลำตัวหน้าตา
อืมเอาไว้
นะครับ นะครับหน้าตาลำตัวสองหมื่นแปดพันบาทต่อรองได้นะครับหน้าตาลำตัวตัวนี้นะครับ ตัวแม่กันนะครับหน้าตาเพื่อนตัวน้อยนี่แม่นี่บ่ครับนี่
ของข้าเจ้า
อ๋อคนละเจ้ากัน
เอาไปจาก
จอยๆเดี๋ยวเอาสูงใกล้เคียงกันประมาณเมตรยี่สิบตัวนี้นะครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรกันไปให้ครับเด้อ
บ่
ตัวแรกแน่นเหมาะ
ถามว่าจะไร
<laughs> ฝากเบอร์โทรไปได้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
สองห้าสองหนึ่งครับ
สองห้าสองหนึ่ง
สีเมืองใหม่ครับ
ครับโอเคครับไอ้นะครับเอาไปมากระโทรมาครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกอีกครับลูกตัวเมียนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับ แม่ลูกโคมนี่ลูกเพิ่นจักเดือนครับนี่ ประมาณ แม่ผสมยังครับนี่ ผสมแล้วลูกก็สิสี่หาเดือนบ้างเนาะ ครับหน้าตาแม่ลูกโคมนี่นะครับหน้าตาขาแข็งเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับโคมนี่ หาสิบหานะครับโคมนี่ครับเด้อพ่อไปเลี้ยงครับสำหรับท่านไหนมองหาควายไปเลี้ยงนะครับหาสิบหาต่อรองได้นะครับเป็นราคาห้องไว้นะครับ ลำโต นี่ครับ ขาแข็งดีเอาพอดีงัวผ่านมาพอดีนะครับระวังงัวนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับแม่ลูกโคมนี้นะครับห้าสิบห้านะครับลูกตัวเมียนะครับลำโต อันนี้กกค้างช่วงท้าย นี่ครับ เต้านม เต้านมซีนะครับ ช่วงท้ายเพิ่นกกค้างเครื่อง ประมาณนี้นะครับเด้อตัวนี้ <coughs> หน้าตา ลูกตัวแม่นะครับ ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองยืนอยู่นี่บ่
ลูกสามในท้องเพิ่นว่า
ตัวสามในท้อง ในท้องได้ได้ยักเดือนนอนในท้อง
ช่วงสิว่างสองเดือน
ประมาณสองเดือนครับเนาะเป็นโคมโตเนาะ
แม่นครับ
ครับหน้าตาแม่ลูกหาสิบหาโคมนี่นะครับเอาต่อรองเอานะครับฝากเบอร์ที่ต่ออีกนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดศูนย์แปดสามครับ
เจ็ดศูนย์แปดสามอำเภอใดเนาะครับ
ตานสูงครับ
ตาลสุมเฮาครับขอบคุณครับนะครับเอาไปมากระโทรมานะครับเด้อ ครับขอบคุณครับ เบิ่งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับนี่ครับแม่ลูกเปิดราคาไว้สี่หมื่นบาทนะพอเนาะนะครับลำโตหน้าตาสูงประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับเด้อยี่สิบห้าบวกหน่อยๆนะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับสี่หมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับแม่ลูกลูกตัวผู้นี่ครับ ลูกชายเพื่อน <laughs> นี่ครับ ลูกตัวผู้นี่ครับแม่ลูกสี่หมื่นบาท เพิ่นห้องไว้ซื้อๆนะครับเด้อต่อรองไหนอยู่นี่ครับลูกชายเพิ่น นะครับ ลูกชายตัวผู้นี่ครับ ลูกตัวที่ใดพอตัวยืนอยู่นี่ลูกแรกนี่ครับเป็นลูกแรกครับเด้อนี่ครับสี่หมื่นบาท แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะเตี้ยจักหน่อยนึงนี่ครับ หน้าตาหันหน้ามาอีหละนี่ครับ <laughs> ครับหน้าตาเพิ่น แม่ลูกนี่ครับ สี่หมื่นบาทนะครับเป็นราคาห้องไว้นะครับพอฝากเบอร์ที่ต่อไปนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
สามสองหนึ่งห้าครับ
สามสองหนึ่งห้ายุ่มเพื่อใดครับ
ก็พี่บุญครับ
พี่บูนเฮานี่ครับครับขอบคุณครับนี่ครับเอาไพ่มักเนาะครับเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับนี่ครับ มื้อนี้ก็ควายค่อนข้างเบาบางในยักน้อยนะครับก็ จะได้ประมาณนี้ครับเด้อมื้อนี้นะครับเอานี่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณครับ